ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ โรงเรียนวัดควนวิเศษ แผนกอนุบาล โรงเรียนวัดควนวิเศษ โรงเรียนอนุบาลประจำเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต1สำหรับแผนกอนุบาลนั้น จะมีอาคารเรียนด้วยกัน 2 อาคาร ประกอบด้วยทั้งหมด 13 ห้องเรียน และนอกจากนั้นก็ยังมีห้องเรียนพิเศษสำหรับเด็กๆที่น่ารักของเราด้วยค่ะ คุณครูอนุบาลของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด 13 คน ซึ่งประจำห้องเรียนแต่ละห้อง วันนี้ขออนุญาตเชิญชวนทุกๆท่าน เข้าไปชมบรรยากาศห้องเรียนของแผนกอนุบาลโรงเรียนวัดควนวิเศษกันค่ะ การจัดบรรยากาศห้องเรียนอนุบาลโรงเรียนวัดควนวิเศษ จะคำนึงถึงความสะอาด โดยมีคุณครูประจำชั้น เป็นผู้ดูแลรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ และนอกจากนั้นยังมีการจัดบรรยากาศห้องเรียน โดยการนำสื่อนวัตกรรมต่างๆ เข้ามาตกแต่งห้องเรียน ให้มีสีสัน น่าอยู่ ให้เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆ ห้องเรียนอนุบาลโรงเรียนวัดควนวิเศษ ถูกตกแต่งให้น่าสนใจ ด้วยข้อมูล ความรู้ ผลงานเด็ก มีมุมอ่าน และมุมประสบการณ์ต่างๆ ที่ปรับเปลี่ยนอยู่สม่ำเสมอ บรรยากาศภายในห้องเรียน มีอุณหภูมิที่เหมาะสม แสงสว่างเพียงพอ และปราศจากสิ่งรบกวนต่อการเรียนรู้ของเด็กๆ ภายในห้องเรียนจะมีพื้นที่และอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับการทำกิจกรรมที่หลากหลาย ให้เด็กๆได้เลือกเรียนรู้ได้อย่างหลากหลายตามความต้องการของตนเอง จัดบรรยากาศภายในห้องเรียนให้มีชีวิต ดูอบอุ่นและรู้สึกผ่อนคลาย ภายในห้องเรียนมีความปลอดภัย ความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยได้รับการดูแลจากครูประจำชั้นเป็นอย่างดี จัดมุม โต๊ะ หรือชั้น เพื่อจัดวางหรือแสดงสิ่งต่างๆ จากสิ่งแวดล้อมตามฤดูกาลหรือเทศกาล เพื่อให้สอดคล้องกับกาลเวลาที่เด็กสนใจ ภายในห้องเรียนมีการจัดวางเก้าอี้เป็นกลุ่มๆ เพื่อให้เด็กได้พูดคุยขณะทำกิจกรรมร่วมกัน หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกัน มีการตกแต่งห้องเรียนด้วยสีสันที่กระตุ้นสมอง ไม่ใช้สีสะท้อนแสงที่จะทำลายสายตาของเด็ก และมีการจัดป้ายนิเทศหรือบอร์ดต่างๆ ที่จัดประสบการณ์ให้กับเด็ก อุปกรณ์ของใช้ประจำตัวเด็ก คุณครูประจำชั้นจะจัดเตรียมให้สะดวกต่อการใช้งาน และจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างสม่ำเสมอ จัดมุมเล่นหรือมุมประสบการณ์ต่างๆให้เหมาะสมกับสภาพห้องเรียน เช่น มุมบล็อก มุมบทบาทสมมุติ มุมวิทยาศาสตร์ มุมหนังสือเป็นต้น โดยคุณครูประจำชั้นนั้นจะนึกถึงความปลอดภัยของเด็กเป็นสิ่งสำคัญ บรรยากาศภายในห้องเรียนจะทำให้อารมณ์ของเด็กถูกกระตุ้นให้สนใจที่จะเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ และนอกจากนั้นบรรยากาศภายในห้องเรียนก็จะเอื้อต่อการเรียนรู้ให้เด็กได้เป็นอย่างดี ทำให้เด็กๆรู้สึกอยากจะมาโรงเรียน บรรยากาศภายในห้องผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนวิเศษ มีอุณหภูมิที่เหมาะสม แสงสว่างเพียงพอ ปราศจากเสียงรบกวน มีความสะอาด ความเป็นระเบียบ เรียบร้อย มีการจัดเรียงเอกสารต่างๆไว้ภายในห้องผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนวิเศษ บรรยากาศภายในห้องนักวิทยาศาสตร์น้อย เป็นห้องสำหรับการเรียนการสอนการทดลองวิทยาศาสตร์ ภายในห้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสม มีแสงสว่างที่เพียงพอ และมีพื้นที่อุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับทำกิจกรรมที่หลากหลายทางวิทยาศาสตร์ เป็นการจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้ดูมีชีวิต อบอุ่นและผ่อนคลาย มีความสะอาดปลอดภัย เป็นระเบียบเรียบร้อย และนอกจากนั้นยังมีอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กๆ อย่างเพียงพอต่อความต้องการของเด็กๆในแต่ละห้องเรียน ส่งผลให้โรงเรียนวัดควนวิเศษ ผ่านการประเมินรอบที่ 3 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2564 ถึง 2568 ห้องศูนย์การเรียนรู้ปฐมวัย มีการตกแต่งห้องเรียนให้ดูน่าสนใจ ด้วยมุมประสบการณ์ต่างๆ ที่มีการปรับเปลี่ยนอย่างสม่ำเสมอ บรรยากาศภายในห้องเรียนดูมีชีวิตชีวา อบอุ่นและรู้สึกผ่อนคลายทุกครั้งที่เข้ามาเรียน มีอุปกรณ์การเรียนการสอนและอุปกรณ์เสริมประสบการณ์ที่เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนทำให้เด็กๆรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้ามาเรียนในศูนย์การเรียนรู้ปฐมวัยแห่งนี้ และสำหรับห้องน้ำห้องส้วมสำหรับเด็กๆ มีพื้นที่โล่งกว้าง มีแสงสว่างเพียงพอ มีจำนวนห้องน้ำผู้หญิง และจำนวนห้องน้ำผู้ชาย พร้อมด้วยอ่างล้างมือ ซึ่งเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่สร้างให้เกิดความปลอดภัยสำหรับเด็กๆ ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆ เมื่อเข้ามาใช้ทุกครั้ง และห้องอาบน้ำของเด็กๆ มีอุปกรณ์อย่างเพียงพอ พร้อมใช้งานอย่างสม่ำเสมอ แผนกอนุบาลโรงเรียนวัดควนวิเศษ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม การจัดบรรยากาศห้องเรียนของคุณครูอนุบาลโรงเรียนวัดควนวิเศษนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ